คลิปนี้ผมจะมาขอเตือนคนไทยที่คิดจะมาทำงานที่เกาหลีนะครับ คุณต้องระวังให้ดีๆ คนไทยในเกาหลีนี่นะครับ ตัวดีเลย กลายเป็นมิจฉาชีพเยอะมากอันดับแรกเลยนะครับ ที่พบเห็นกันโกงกันบ่อยๆนี่นะ มิจฉาชีพมันมักจะมาอยู่ในคราบของเอเจนซี่หางาน พูดง่ายๆก็คือ เราจ่ายเงินค่าหางานให้มันแล้ว แต่งานที่เราได้ทำมันอ่ะ มันมาตรงกับที่เราคุยกับมันหรือว่า จ่ายเงินไปแล้ว เอาเราไปทิ้งที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยอันดับแรกกันนะครับ ผมเห็นเขาโดนกันบ่อยมากเลยสองมิจฉาชีพมันมักจะมาในรูปแบบขายของราคาถูก ราคาถูกเหมือนขโมยมา <laughs> พูดง่ายๆก็คือ มันจะไปขโมยรูปรถคนอื่น หรือว่าทองหรือว่าอย่างกระจ้าง มันจะมาบอกว่าประมาณรุดจำนำประมาณนี้ แล้วมันจะกรีดตังค่ามัดจำเราพูดง่ายๆก็คือมันจะหลอกให้เราโอนเงินค่ามัดจำไปให้มัน แล้วมันจะรอกินตรงนั้นสามเพื่อนร่วมงานที่แสนดี ดีต่อหน้านะ แต่ลับหลังบางคนเขาก็อาจจะแจ้งจับกัน ไม่รู้ว่าคนไทยนิสัยสันดานมันเป็นยังไงนะ อยู่ดีๆ อิจฉาคนอื่น เห็นคนอื่นได้ดีกว่าก็ไม่ได้ ชอบแจ้งจับคนอื่น มันมีนะครับ คนนิสัยแปลกๆแบบนี้นะ